จะได้เล่นให้กับต้นสังกัดอีกครั้ง ถือว่าเป็นข่าวดีของนักเตะหลังจากที่ กราบสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13 ET Football Variety ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกๆอย่างที่คุณอยากจะกดได้เลยนะครับ วืดโบนัสก้อนโตซาดิโอมาเน่ลาบาเยิร์นทำลิเวอร์พูลชวดเงิน330ล้าน ลิเวอร์พูลนะครับต้องชวดเงินโบนัสก้อนโตจำนวน330ล้านบาทหลังจากซาดิโอมาเน่เตรียมอำลาบาเยิร์นมิวนิกไปค้าแข่งในลีกซาอุดิอาระเบียส่งผลให้อดได้ในส่วนของ add-on ที่ทำไว้เมื่อปีที่แล้วบาเยิร์นมิวนิกนะครับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันประกาศยืนยันว่าซาดิโอมาเน่ปีกทีมชาติเซเนกัลกำลังเจรจาย้ายไปอยู่กับทีมอัลนาเซอร์ทีมดังในลีกซาอุดิอาระเบียหลังจากไม่มีชื่ออยู่ในทัพเสือใต้นัดลงเตะอุ่นเครื่อง pre-season กับคาวาซากิฟอนตาเล่ที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา สำหรับค่าตัวการย้ายทีมครั้งนี้นะครับคาดว่าอัลนาเซอร์ยอมจ่ายให้กับบาเยิร์นมิวนิกราวๆประมาณ40ล้านยูโรหรือราวๆประมาณนะครับ 1,520 ล้านบาท พร้อมกันนี้ยังให้ค่าเหนื่อยนักเตะปีละ25ล้านยูโรหรือราวๆประมาณ950ล้านบาทและยังจะได้เล่นร่วมทีมกับคริสเตียโน โรนัลโดอดีตสตาร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วยซาดิโอมาเน่นะครับย้ายมาจากลิเวอร์พูลไปอยู่กับบาเยิร์นเมื่อซัมเมอร์ปีที่ผ่านมาด้วยค่าตัวบวก add-on อยู่ที่ 35.1 ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ 1,545 ล้านบาท และเว็บไซต์ This is Anfield ก็รายงานว่าการที่แข้งเซเนกัลจะย้ายไปอยู่กับอัลนาเซอร์ยังส่งผลให้หงแดงต้องชวดเงินโบนัสก้อนโตตามไปด้วยสื่อเมืองผู้ดีเผยว่าลิเวอร์พูลจะได้เงินค่าตัวเบื้องต้นจากบาเยิร์นจำนวน 27.5 ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ 1,210 ล้านบาทเท่านั้นขณะที่ add-on อีก 7.6 ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ 334.5 ล้านบาท แทบไม่ได้เลยเนื่องจากลงสนามให้กับเสือใต้ไม่ครบตามจำนวนที่กำหนดเอาไว้ ไม่คาดคิดเจเกนคล็อปรับเซอร์ไพรส์หลังจากจอร์แดนเฮนเดอร์สันบอกลาลิเวอร์พูล เจเกนคล็อปนะครับกุนซือทีมลิเวอร์พูลเปิดอกว่าประหลาดใจที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมตกลงใจย้ายจากสังเวียนแข้งแอนฟิลด์ไปวาดลวดลายในลีกซาอุดิอาระเบียกับสโมสรอัลเอติฟากจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับกองกลางทีมชาติอังกฤษเป็นสตาร์ดังอีกรายที่ย้ายไปขุดทองกับลีกตะวันออกกลางในซัมเมอร์นี้หลังได้รับการทาบทามจากสตีเฟนเจอราร์ดกุนซือของทีมอัลเอติฟาก ซึ่งเสนอจ่ายค่าแรงให้เขาสูงถึงสัปดาห์ละ 700,000 ปอนด์หรือราวๆประมาณ 31.2 ล้านบาท ต่อจากกรณีดังกล่าวนะครับส่งผลให้เลดแมชชีนเปิดทางให้เฮนโดย้ายทีมด้วยค่าตัว 12 ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ 535 ล้านบาทก่อนที่ดาวเตะวัย 33 ปีจะเซ็นสัญญากับสโมสรใหม่เป็นเวลา 3 ปีกระทั่งล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ 29 ที่ผ่านมานายใหญ่ชาวเยอรมันยอมรับว่าประหลาดใจที่สุดที่อดีตขุนพลทีมซันเดอร์แลนด์ตัดสินใจย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์หลังจากเขารับใช้สโมสรมานานถึง 12 ปีขณะเดียวกันนะครับหลังจากย้ายไปหากินในซาอุดิอาระเบียเฮนโดก็โดนถล่มตามคาดเนื่องจากเขาแสดงจุดยืนสนับสนุนความหลากหลายทางเพศอย่างชัดเจนแต่กลับหันไปโกยเงินในประเทศที่กำหนดให้เรื่องดังกล่าวผิดกฎหมาย จริงหรือเท็จ อาดิดาสแจ้งข่าวไฟเขียวเมสันกรีนวูดลงบูให้กับแมนยูอาดิดาสบริษัทผู้ผลิตอุปกรณ์กีฬายักษ์ใหญ่ตัดสินใจแถลงความคืบหน้าต่อประเด็นอนาคตของเมสันกรีนวูดอย่างเป็นทางการแล้วหลังจากสื่ออังกฤษระบุพวกเขาอนุมัติไฟเขียวให้กับกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมารับใช้สโมสรได้ในซีซั่นหน้า เดอะซันนะครับรายงานข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าอาดิดาสตัดสินใจเปิดโอกาสให้เมสันกรีนวูดกองหน้าจอมฉาวกลับมาลงสนามให้กับผีแดงได้ตามเดิมในซีซั่นหน้าหลังตัวนักเตะไม่ได้ถูกดำเนินคดีแล้ว จากที่ถูกตั้งข้อหาพยายามข่มขืนทำร้ายร่างกายและกักขังหน่วงเหนี่ยวโดยเหตุนี้เมสันกรีนวูดจะได้เล่นให้กับต้นสังกัดอีกครั้งถือว่าเป็นข่าวดีของนักเตะหลังจากที่ผ่านมาเขาถูกผีแดงสั่งสอบสวนเป็นการภายในแม้ว่าจะไม่ถูกดำเนินคดีแล้วก็ตามกระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ 29 ที่ผ่านมานะครับ Adidas สปอนเซอร์ใหญ่ที่สนับสนุนชุดแข่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจแถลงตอบโต้ข่าวชิ้นดังกล่าวว่าไม่เป็นความจริงตามที่มีรายงานข่าวเคลื่อนไหวในสื่อจึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องเคลียร์ให้ชัดเจนว่า Adidas ไม่ได้ถกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงประเด็นของนักเตะในทีมเราไม่มีบทบาทในการตัดสินใจใดๆที่มีผลต่อนักเตะหรือสตาฟของแมนยู Adidas ระบุด้านไนกี้นะครับอดีตสปอนเซอร์ของกรีนวูดเคยประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วว่าจะไม่ต่อสัญญากับเขาหลังตกเป็นข่าวในทางเสื่อมเสียขณะที่แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวระบุเมื่อต้นเดือนว่าปีศาจแดงมีแผนปล่อยกรีนวูดออกไปแบบยืมตัวในซีซั่นหน้า กุนซือเบรนท์ฟอร์ดพูดเองเปิดทางพร้อมขายดาบิดลายาโทมัสแฟรงค์นะครับผู้จัดการทีมเบรนท์ฟอร์ดยืนยันว่าพร้อมจะปล่อยดาบิดลายานายด่านดีกรีทีมชาติสเปนออกไปหากได้ราคาที่เหมาะสม ดาบิด ลายาผู้รักษาประตูชาวสเปนิชของเบรนท์ฟอร์ดตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเพื่อเป็นทางเลือกตรงตำแหน่งนายด่านหลังจากมานูเอล นอยเออร์จอมหนึบมือหนึ่งยังคงต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บเป็นเวลานาน ขณะที่แยนซอมเมอร์มือสองใกล้ที่จะย้ายซบกับอินเตอร์มิลาน ก่อนหน้านี้นะครับสกายสปอร์ตรายงานข่าวว่าทางเสือใต้กับพญาผึ้งไม่สามารถคุยเรื่องค่าตัวกันได้เนื่องจากเบรนท์ฟอร์ด โขกค่าตัวลายาไว้ที่ 40 ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ 1,720 ล้านบาทด้านตัวนักเตะเองก็แสดงทีท่าว่าต้องการย้ายต้นสังกัดล่าสุดนะครับโทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมเดอะบีออกมาพูดถึงเรื่องนี้โดยแสดงทีท่าชัดเจนว่าจะไม่รั้งแต่ต้องได้เงินในราคาที่เหมาะสม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับและพรุ่งนี้จะเป็นคอนเทนต์แบบไหนอะไรยังไงฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกผมด้วยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ